ช้อปปี้ผู้นำแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไต้หวัน และธนาคารกสิกรไทย แท็กทีม 2 เซเลบริตี้ชื่อดังแห่งยุค มีนพิชชา วัฒนามนตรี และเต้ยพงศกร เมตตาริกานนท์ ตัวแทนนักช็อปยุคดิจิตอล พร้อมด้วยกองทัพเซเลบริตี้ชื่อดังร่วมเปิดตัวบัตรเครดิตกสิกรไทย ช้อปปี้ เชื่อมทุกมิติการช็อป ประสบการณ์การช้อปปิ้งมิติใหม่ที่มาพร้อมกับสิทธิประโยชน์ที่เหนือกว่า เพื่อเจเนอเรชั่นผู้รักการช้อปปิ้งออนไลน์ทุกคน พร้อมต้อนรับการกลับมา
ค่ะก็เป็นบัตรเครดิตนะคะบัตรเครดิตกสิกรไทย Shopee ก็เชื่อมทุกมิติการช็อปอันนี้คือเป็นการร่วมมือกันกับทางกสิกรในการออกบัตรเครดิตใหม่ซึ่งจริงๆแล้ว peak season เราใกล้มาเนาะครึ่งปีหลังเนี้ยค่ะก็เราก็ร่วมมือกันครั้งนี้เรามีการออกบัตรเครดิตใหม่ซึ่งเป็นบัตรเครดิตร่วมที่มาใช้ใน Shopee แล้วก็รวมถึงออนไลน์อื่นด้วยในแง่ของ privilege เนี่ยในแง่ของ benefit ลูกค้าสามารถที่จะเมื่อสมัครบัตรเนี่ยค่ะสามารถที่จะได้เลย999 coin หลังจากที่สมัครแล้วก็ใช้1ครั้งนะคะผ่าน Shopee แล้วก็ในทุกๆคำสั่งซื้อหลังจากนั้นนะคะสามารถที่จะได้ 1% coin cashback สำหรับทุกคำสั่งซื้อผ่าน Shopee อันนี้ก็คือเป็น benefit ของ Shopee ที่ร่วมมือกับทางกสิกรในการออกบัตรเครดิตนี้แล้วก็ไว้สำหรับช็อปในครึ่งปีหลังที่จะถึงนี้ค่ะ
ทางส่วนของกสิกรแบงค์นะคะเราก็ให้สิทธิพิเศษเหมือนกันก็คือเราให้ point คูณ10นะคะ10เท่าเมื่อมีการใช้จ่ายนะคะ บนเว็บไซต์หรือทางแอปของทาง Shopee คือเนื่องจากว่าทางธนาคารกสิกรไทยเนี่ยปัจจุบันเราก็ถือว่าเป็นธนาคารที่ มียอดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะเราก็มองด้วยว่าทาง Shopee เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้นำในเชิงของ e-commerce เว็บไซต์นะคะที่เป็นอันดับต้นๆในภาคเอเชียแปซิฟิกเนี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการร่วมมือของเจ้าของสองผู้ที่มีประสบการณ์นะคะของผู้ประกอบสองเจ้าที่มีประสบการณ์ตรงนี้ ซึ่งเรามองว่าก็เพื่อความเข้าใจในเชิงของการชำระเงินที่เปลี่ยนไปนะคะก็คือลูกค้าหันมาใช้บัตรเครดิตมากขึ้นในการชำระเงิน cashless society นะคะแล้วก็รวมถึงความมั่นใจมากขึ้นว่าการใช้บัตรซื้อของออนไลน์เริ่มมีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะตรงนี้เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำอะไรที่จะตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนี้ได้มากขึ้น ให้เขาสามารถช็อปแล้วสนุกมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดความปลอดภัย และยังได้ดีลดีๆ คุ้มๆกลับไปใช้ด้วย ค่ะจริงๆแล้วบัตรเครดิตเนี่ยลูกค้าก็ยังใช้อย่างสม่ำเสมอนะคะแต่ว่าเราเห็นถึงอัตราการเติบโตในหมวดที่เป็นการซื้อ ใช้จ่ายผ่านทางออนไลน์มากขึ้นนะคะโดยที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าโดยภาพรวมได้โตขึ้นประมาณ 64% นะคะในส่วนของ Shopee เองโตเป็น 100% นะคะตรงนี้ก็เห็นได้ว่า ผู้บริโภคเนี่ยให้ความมั่นใจในการใช้บัตรเครดิตซื้อของออนไลน์มากขึ้นค่ะ เราคิดว่าเราน่าจะได้บัตรนะคะจากการร่วมมือครั้งนี้เนี่ยประมาณ 130,000 กว่าใบนะคะ ในรอบ1ปี
ค่ะก็เอาว่ามันเป็นปรากฏการณ์ช้อปปิ้งเนาะเป็นวาระแห่งชาติเลยในการช้อปปิ้งอันนี้ก็ยังไงเดี๋ยวเรามีการแคมเปญ มีอีเวนต์อาทิตย์หน้าก็ยังไงก็ฝากเชิญพี่ๆด้วยแต่ว่าในแง่ของโปรโมชั่นเนี่ยเราก็มันเป็น signature แคมเปญของ Shopee แหละ 99 ซึ่งเราก็จัดมาทุกๆปีในแง่ของโปรโมชั่นเนี่ยเรามีแน่นอนและในแง่ของแบรนด์ร้านค้าที่เรามาเข้าร่วมเนี่ยก็คือปีนี้ก็คือเยอะมากเป็นพิเศษในแง่ของ partner อย่างกสิกรเนี่ยค่ะก็มีสิทธิประโยชน์ให้กับผู้บริโภคมากขึ้นด้วยในปีนี้ก็ปีนี้น่าจะใหญ่กว่าครั้งทุกปีที่ผ่านมาแล้วก็มีอะไรให้ตั้งตารอค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะก็ถ้าสมมุติว่าเข้ามาใน Shopee อยู่แล้วนะคะสามารถที่จะสมัครผ่านทางแอปของ Shopee ได้เลยนะคะหรือว่าสามารถที่จะมาที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะคะหรือว่าเข้ามาในเว็บไซต์เราก็ได้นะคะก็คือกสิกรแบงก์ .com ค่ะตรงนี้หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้ที่เบอร์ 028888888